รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะ เป็นเซ็ตผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่ทรงสวยมากๆลายสวยมากๆตัวเนี้ยผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆเลยเนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้านะคะ พี่จะนุ่มยืดใส่สบายผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะ มาดูตัวเสื้อก่อนเลย ตัวเสื้องานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่งานป้ายอย่างดีนะพี่แล้วก็แต่งนะคะ ตรงนี้เป็นกระดุมเฉียงแบบนี้นะคะ พี่สวยมากๆนะ เป็นกระดุมตกแต่งนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่พี่เห็นนะลายดอกไม้ตัวนี้จะเป็นงานปักทั้งหมดเลยไม่ใช่งานสกดอกไม้ตัวนี้จะเป็นงานปักทั้งหมดเลยไม่ใช่งานสกพี่ดูทรงกางเกงนะสวยมากๆเป็นผ้ายืดวูลเวฟเหมือนกันผ้าดีมากๆเนื้อผ้าไม่ย้วยด้วยกางเกงเอวความยืดสามสิบสองนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วนะตัวนี้นะความยาวกางเกงสามสิบเก้าสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายเลยนะคะพี่และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะใช้งานได้จริงนะคะพี่เซ็ตสวยๆแบบนี้นะพี่พี่ก็ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะเป็นเซ็ตที่คุ้มมากๆค่ะแค่เสื้อก็คุ้มแล้วนะพี่เซตนี้ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองเจ็ดเก้านะคะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะเวลาพี่สั่งนะพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอบคุณเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะเป็นเซ็ตสองชิ้นเลยได้ทั้งเสื้อได้ทั้งเกงแบบนี้ค่ะพี่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นสีม่วงนะคะพี่ถ้ารับสีต่อไปนะพี่สีนี้จะเป็นเซ็ตสีดำนะคะตัวนี้นะงานปักอย่างดีเลยนะทั้งเสื้อทั้งเกงนะ แล้วก็สีต่อไปค่ะพี่สีนี้นะคะจะเรียกว่าสีเทานะเซ็ตสีเทานะคะพี่ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายค่ะพี่เป็นแบบพร้อมโอนนะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นเนี้ยชุดเซ็ตสองชิ้นคุ้มมากๆใส่ยาวๆได้เลยเป็นเซ็ตที่คุ้มมากๆค่ะให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีเทานะ เซตนี้จะเป็นเซตสีเทานะคะพี่เซตนี้ค่ะพี่ถ้าพี่รับนะพี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะทรงสวยมากๆตัวนี้นะงานปักอย่างดีเลยค่ะและเซตสุดท้ายนะคะพี่เซตนี้นะจะเรียกว่าสีม่วงนะคะพี่เซตสีม่วงให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่ะ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะเป็นเซ็ตผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่ทรงสวยมากๆลายสวยมากๆตัวเนี้ยผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆเลยเนื้อผ้าไม่ย้วยเนื้อผ้านะคะพี่จะนุ่มยืดใส่สบายผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดนะตัวนี้ผ้าดีมากๆค่ะมาดูตัวเสื้อก่อนเลยตัวเสื้องานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่งานป้ายอย่างดีนะพี่แล้วก็แต่งนะคะตรงนี้เป็นกระดุมเฉียงแบบนี้นะคะพี่สวยมากๆนะเป็นกระดุมตกแต่งนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่พี่เห็นนะลายดอกไม้ตัวนี้จะเป็นงานปักทั้งหมดเลยไม่ใช่งานสกดอกไม้ตัวนี้จะเป็นงานปักทั้งหมดเลยไม่ใช่งานสกพี่ดูทรงกางเกงนะสวยมากๆเป็นผ้ายืดวูลเวฟเหมือนกันผ้าดีมากๆเนื้อผ้าไม่ย้วยด้วยกางเกงเอวความยืดสามสิบสองนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วนะตัวนี้นะความยาวกางเกงสามสิบเก้าสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายเลยนะคะพี่และมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะใช้งานได้จริงนะคะพี่เซ็ตสวยๆแบบนี้นะพี่พี่ก็ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะเป็นเซ็ตที่คุ้มมากๆค่ะแค่เสื้อก็คุ้มแล้วนะพี่เซตนี้ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองเจ็ดเก้านะคะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะเวลาพี่สั่งนะพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอบคุณเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะเป็นเซ็ตสองชิ้นเลยได้ทั้งเสื้อได้ทั้งเกงแบบนี้ค่ะพี่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นสีม่วงนะคะพี่ถ้ารับสีต่อไปนะพี่สีนี้จะเป็นเซ็ตสีดำนะคะตัวนี้นะงานปักอย่างดีเลยนะทั้งเสื้อทั้งเกงนะ แล้วก็สีต่อไปค่ะพี่สีนี้นะคะจะเรียกว่าสีเทานะเซ็ตสีเทานะคะพี่ให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายค่ะพี่เป็นแบบพร้อมโอนนะจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นเนี้ยชุดเซ็ตสองชิ้นคุ้มมากๆใส่ยาวๆได้เลยเป็นเซ็ตที่คุ้มมากๆค่ะให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นถ้ารับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีเทานะ เซตนี้จะเป็นเซตสีเทานะคะพี่เซตนี้ค่ะพี่ถ้าพี่รับนะพี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะทรงสวยมากๆตัวนี้นะงานปักอย่างดีเลยค่ะและเซตสุดท้ายนะคะพี่เซตนี้นะจะเรียกว่าสีม่วงนะคะพี่เซตสีม่วงให้พี่แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่ะ